เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเอ่อเกม Basara ภาคสามนะฮะ ก็วันนี้มาทำอะไรหรอ วันนี้ก็จะมาแบบ บอกทริคนิดนึงนะฮะในการที่ หาตังค์ยังไงให้แบบรวดเร็วทันใจนะฮะ ก็อย่างแรกเลย ก็คือเราต้องเลือกตัวที่มันแบบตีไวๆแล้วก็วิ่งไวๆนะฮะเออวิธีของคนอื่นจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่วิธีของผมก็คือแล้วก็ ด่านที่จะต้องเข้าไปฟาร์มเงินนะฮะที่ได้ผลมากที่สุดก็ที่ชัวร์ๆเลยนะจะเป็นอ่าด่านเทศกาล ด่านนี้นะฮะ ของตัวนี้เลยนะฮะ ส่วน จี้ที่จะใส่ไปนะฮะเอาเป็นเอ่อ นี่ตามนี้เลยฮะเป็น คอเรียกเงินนะฮะเออ หรือจะเป็นแบบ ตีป้อมไวๆก็ได้นี่เป็นพัดสีทองอ่ะ ลดความเสียหาย ไม่เท่าไหร่นะฮะเออติดตัวไปก็ได้นะฮะ แต่ถ้าใครใส่ได้แค่อันเดียวก็เอาคอนเรียกเงินหรือไม่ก็เอาเอ่อ ตัวตีป้อมไวไปก็ได้นะฮะ มาจะมาดูว่ามันจะไวแค่ไหนนะฮะ รับรองว่าเงินจะขึ้นรัวๆๆกันเลยทีเดียวนะฮะ ระหว่างนี้เราก็รอหน้าดาวน์โหลดสักครู่นะฮะ อาจจะกระตุกแหลกๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าเครื่องก็ไม่ได้มีการ์ดจอแยกนะฮะ เออก็ต้องทนทนดูไปก่อนนะฮะ อ่ะ นี่อันนี้คือสูตรวิ่งไวนะฮะ เออ อันนี้คือฟาร์มมาได้ระยะหนึ่งแล้ว นี่ชอบความว่องไวของตัวนี้นะฮะก็เลยเอาตัวนี้มาฮะคือนางแบบไวมากแล้วนะก็วิ่งไวมากนะฮะ ก่อนอื่นก็ขอแบบ ตี อีตัวที่มันดูดเราก่อนนะฮะมันจะได้ไม่ขวางทางเรานะฮะ โอ้โห ตีป้อมไวจริงๆเว้ย นะขอตีให้มันตายก่อนก่อนที่จะไปเอาป้อม เออโอเคมา ระหว่างนี้เรามาตีป้อมเลยนะฮะ โอเคแตกมาละเราต้องตีป้อมให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ เพราะมันจะเรียกเงินออกมาแบบ เยอะเชี่ยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนแม่วิ่งก่อน โอ้ย เกลียดตัวดูดว่ะ เออทันอยู่มา แล้วเราก็ตีรัวๆเลย ก็ต้องเมื่อยเมื่อยมือหน่อยฮะ ตีไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะฮะ นี่มันก็จะประมาณนี้ทุกคน <laughs> คือฟาร์มเงินจนได้ตันเลยอะ เออ มันตันเท่านี้แหละทุกคน อ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวจะ ทำหาเพิ่มให้ดูนะ เห็นไหม มันตันแล้วทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน มันจะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะ โอเค ประมาณนี้ ตังค์เยอะมากแม่